Yingsak Food Variety รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ดเด็ดแปลกตา
เป็นคนที่ชอบกินขนมเบเกอรี่มากเลยค่ะ ร้านไหนดัง ร้านไหนอร่อย ก็ต้องไปลองชิม อยากจะรู้เคล็ดลับ อยากจะเห็นหน้าตาขนม ก็เลยมีความฝันที่อยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง อยากจะมีร้านเบเกอรี่เล็กๆ เพื่อที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็เลยค้นคว้าหาจากอินเทอร์เน็ต หาจากหนังสือลองทำดู พอทำทำไปก็จะมีข้อผิดพลาดต่างๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร พอดีมีเพื่อนที่เคยมาเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ เพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่าที่นี่มีหลักสูตรเบเกอรี่ระยะสั้น ซึ่งใช้เวลาเรียนไม่นานนำไปประกอบอาชีพได้จริง เรียนจบแล้วได้รับใบประกาศนียบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการ ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่ค่ะ มาเรียนที่นี่ได้เจอเพื่อนๆที่ชอบทำขนมเหมือนๆกัน ได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ชอบบรรยากาศในการเรียนที่นี่ค่ะเพราะสนุกและไม่เครียดเลย และที่สำคัญได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง กับอุปกรณ์และเครื่องมือแบบมืออาชีพ ได้เรียนรู้กับอาจารย์ที่มีประสบการณ์มากมาย ได้รับคำติชมจากอาจารย์ เพื่อทำให้ขนมของเราดีขึ้นค่ะ หลักสูตรการทำขนมอบจะมี 2 หลักสูตรคือ หลักสูตรขนมอบเบื้องต้น ใช้เวลาการเรียน 15 ชั่วโมง และอีกหลักสูตรก็คือ หลักสูตรขนมอบมาตรฐาน ใช้เวลาในการเรียน 5 ครั้ง รวมเวลา 15 ชั่วโมง
จริงๆแล้วความฝันของพี่ทีน่าเนี่ยความที่ตัวเองเป็นคนชอบทำขนมก็อยากจะเปิดร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ลูกๆห้ามเรื่องสุขภาพต่างๆลูกเขาเป็นห่วงเขาก็บอกว่าถ้าแม่ชอบแม่อยากเรียน ก็เพื่อเป็นความสุข แล้วความสุขพี่น่าคือว่าเมื่อเรียนกลับไปแล้วเนี่ยทำแล้ว ให้ลูกหลานทานโอ้เขาชอบมากชอบอย่างเมื่อวานเนี่ยตัวที่เรียนไปเนี่ยเอาไปให้เขาชิมกันทุกคนก็ฮือฮาเพราะว่าเป็นสิ่งที่มันไม่มีในท้องตลาด ก็มาเรียนที่นี่ก็เหมือนกับการกลับมาฟื้นฟูความรู้เพราะว่าเคยเป็นศิษย์เก่า นะคะแล้วก็วิชาใหม่เนี่ยทำให้เรามีความ อยากที่จะเรียน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่เคยกักความรู้ให้เต็มที่ถ้าเรามานั่งเรียนตรงนี้แล้วแล้วเราสนใจนะคะไม่มีการที่จะเรียกว่าเรามาเสียค่าเรียนให้อาจารย์แล้วเราขาดทุน เรามีแต่ได้กำไร นะ
ปกตินะครับผมไม่เคยทำขนมหรือว่าไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลยครับไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ครับอาจารย์ก็ค่อยๆสอนนะครับแบบไม่เข้าใจตรงไหนอาจารย์เขาก็บอกแบบตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยครับไม่กักไม่อะไรถามอาจารย์อะไรเขาก็ตอบหมดครับผม เรียนไม่เครียดครับสบายๆเหมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยครับ ชอบอะไรที่สุด บรรยากาศนะครับเพราะว่ามันดีครับ เป็นครอบครัวเป็นกันเองครับผมชอบตรงนี้ครับ
คือเราเป็นอยู่แล้วในส่วนของเค้กเราก็ยังมาเรียนรู้เทคนิคของขนมไทยประยุกต์อีกเพราะขนมแต่ละอย่างใช้เทคนิคไม่เหมือนกัน คือสูตรที่เนี่ยที่อาจารย์ให้ในสมุดเนี่ยคือเข้าใจง่าย อาจารย์น่ารักเป็นกันเองมากค่ะก็คือมันทำให้เราไม่เก่งอะค่ะที่กล้าที่จะถามกล้าที่จะคุยเพราะความเป็นกันเองของอาจารย์เลยทำให้เราแบบ ความสงสัยอะอะไรเงี้ยไม่ต้องเก็บอะถามได้หมด มันสนุกอะค่ะถ้าใจเรารักที่จะมาอย่างเงี้ยยิ่งมีความสนุกสนานมากกับบรรยากาศอาจารย์ด้วยแล้วคือ มันเหมือนครอบครัวเดียวกันอะค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ทำตามความฝันของตัวเอง คงจะมีความสุขมากๆถ้าได้ทำขนมอร่อยๆให้กับคนอื่นได้ชิม อยากทำขนมอร่อยๆขอแนะนำวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ยิ่งศักดิ์ฟู้ดวาไรตี้
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์โกโก้ตราทิวลิป
รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ดเด็ดแปลก
ตำรับแรกเราจะรับประทานผัดเปรี้ยวหวานกับแอปเปิลสอดไส้
มาทำอาหารทานกันในครอบครัวได้ความรู้ทวนทั่วสูตรอาหารไทย เสน่ห์ปลายจวัก ยิ่งศักดิ์เขาจัดไป แม้จะอยู่ไหนไกลจนสุดตาอยู่ที่ไหนในโลกลา จะไกลก็เหมือนใกล้ อาหารของไทยคนนิยมทั่วโลกา Yingsak Food Variety รายการดีมีเนื้อหามีกลเม็ดเด็ดแปลกตา ยิ่งศักดิ์เขามาเองยิ่งศักดิ์ ฟู้ดวาไร ตี้
เราก็ทำส่วนผสมของไส้ที่เรากำลังจะสอดใส่ลงไปในผลแอปเปิลนะคุณผู้ชม ก็ได้โชคดีว่าเราเตรียมชุดแกงจืด ตราปลาทองไว้ซึ่งในนั้นก็จะมีของหลายอย่างให้เราได้ใช้อย่างเช่นเราเอาวุ้นเส้นมาแช่น้ำเราก็จัดการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเห็ดหูหนูแห้ง คลุกเคล้าให้เข้ากัน เห็ดหอม ทุกอย่างก็จัดการแช่น้ำซะก่อนแล้วมาหั่นจิ๋วๆอันนี้เป็นฟองเต้าหู้ ทั้งหมดก็คลุกเคล้ากับหมูซะเพราะฉะนั้นหมูก็จะไม่ติดกันเป็นก้อนเป็นปึกแล้วเวลานึ่งสุกออกมามันก็จะนุ่ม เห็นไหมคุณผู้ชมเคล็ดลับง่ายๆแค่นี้ใส่น้ำตาลทรายนิดนึง แล้วก็ ซอสหอยนางรม ตามด้วยซีอิ๊วขาว รากผักชีกระเทียมใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็แป้งข้าวโพด ให้มันเกาะกันอย่าลืมล่ะน้ำมันงาสักนิดหนึ่งวันนี้ใช้ตรามังกรคู่ขวดนี้นะคุณผู้ชมเหยาะไปหน่อยเดี๋ยวหอมหอมคุณผู้ชม ใส่ไปหน่อยหนึ่งเห็นไหม เสร็จแล้วก็จัดการคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันไม่ต้องไปเติมน้ำเติมท่าอะไรนะคุณผู้ชมเรามีน้ำตาลมีหมูเปียกๆประเดี๋ยวมันก็จะแฉะเอง แน่ใจว่าส่วนผสมเข้ากันโดยเฉพาะอย่างยิ่งรากผักชีกระเทียมพริกไทย บีเข้ากัน ใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่ไข่เจียวก็อร่อย ผัดข้าวก็ได้ ปั้นเป็นลูกๆทอดก็ได้ ใส่ปอเปี๊ยะก็ได้ ไม่มีใครกินกินเองก็ได้ ไม่งอใครเหรอคุณผู้ชม เอาล่ะเรียบร้อยอุ้ยเกือบลืมแน่ในห่อแกงจืดชุดสำเร็จนี่เขาจะมีสลายด้วยก็ไปปิ้งไฟหน่อยๆพอหอมๆแล้วก็เอามา บี้บี้ให้ขาด ซุกอยู่ในนี้ ก็จะมีสาหร่ายปนด้วย คุณผู้ชมก็รอให้มันนิ่มๆสักก่อนหน่อยนึง เนี่ยมันจะป่นอยู่ในนี้ได้ เอาละ แอปเปิลวันนี้ซื้อแอปเปิลในประเทศผลใหญ่มากตายตายลูกเท่านี้ยังกับพุทรา ก็ไม่เป็นไรรสชาติจัดจ้าน ตามสไตล์ไทย คนไทยนี่ขึ้นชื่อนะ ตัวเล็กตัวน้อยพิษสงไร้กาจพาให้ผลหมากรากไม้ลูกเล็กลูกน้อยอุ้ยจัดจ้านไปหมดนะคุณผู้ชมนะ เสร็จแล้วก็จัดการใส่เข้าไปซุกเข้าไป โอ้ look lovely สวยงามจะแย่ เร่งไฟหน่อยสิทำไมเตาฉันนิ่งจัง ที่จริงควรจะทำหลายลูกนะ แต่รีบร้อนมากจะออกอากาศไม่ทัน คว้าได้2ผล คุณผู้ชมอย่าว่านะว่าฉันน่ะขี้เหนียวเปล่าฉันซื้อมาเป็นกิโลคุณผู้ชม คนในครัวขโมยกิน เห็นไหม น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะคุณผู้ชมนะ ยังกินไม่ได้มันยังดิบๆจัดการนึ่งซะก่อน สัก 15-20 นาทีหรือจนกระทั่งทั้งหมดสุก อ่ะ น้ำเริ่มร้อนแล้ว ย้ายมานึ่งซ้ำ See you apple เราเตรียมขั้นตอนต่อไปคือการผัดเปรี้ยวหวานเพื่อมาเสิร์ฟคู่กับแอปเปิลสอดไส้ นะ เปรี้ยวหวานก็จะเป็นเปรี้ยวหวานแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากว้ายน้ำมันใส่นิวทริเบนตรามเอมเมอรัล เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่ กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมเสร็จแล้วเราก็ผัดพอหอมๆก่อนนะคุณผู้ชม ส่วนนี้มันจะเข้ากันดีกับพวกเปรี้ยวๆหวานๆน้ำปรุงทั้งหลายแหล่ ก็จะมี ซอสหอยนางรม ซอสพริก ตามด้วยซอสมะเขือเทศ อันนี้เป็นเปรี้ยวหวานแบบง่ายมากแล้วนะบ๊วยเจีย ที่จิ้มหอยจ้อ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากัน มันง่ายจริงๆนะคุณผู้ชม มะเขือเทศเป็นผลเชอร์รี่ลูกเล็กๆแบบนี้ พริกฝรั่งสามสีจริงๆมันก็คือซอสธรรมดานั่นแหละคุณผู้ชม แต่ทำให้มันดูน่ารับประทานแตงกวาคุณผู้ชมใช้แตงกวาไทยแตงร้านหรือจะเป็นซูกินี เอาเหอะมีสตังค์มีอะไรดีๆก็ใช้อย่างนั้นแหละ นี่ถ้ามีผลไม้กระป๋องลิ้นจี่ ลำไยแต่เดี๋ยวไม่ใส่อะค่ะมันเปลืองสตังค์ ก็เอาแค่นี้ก็ถือว่ากินได้แล้วนะคะ ก่อนจะสุกก็สับปะรด หอม เห็นไหมคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราปิดไฟนะ เวลาเสิร์ฟ ก็ตักมาคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ วางลงไปตรงกลางจาน แล้วก็แหวกออก เป็นสไตล์ฝรั่งอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เขาก็กลิ้งกลิ้งไป แตงกวาสักชิ้นหนึ่ง มีอะไรเขียวๆแดงๆก็เอามาโชว์กัน เหมือนไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจ เขาฮิตกันซะเหลือเกินการจัดอาหารสไตล์นี้ เดียนประดิษฐ์บรรจงก็ว่าเดียนเป็นอีโบราณ อ่ะ เดียนก็ถนัดนะคะเรื่องไร้ระเบียบเนี่ยขอให้บอกเถอะค่ะ เสร็จแล้ว มือล้างแล้วนะคะอย่าว่าสกปรก วางไปตรงกลางนี่ นะคะ ยังไม่พอค่ะ น้ำมันน้ำพริกเผา chili oil คั่วใหม่เลยงาขาวคั่วตราข้าวทอง เห็นไหมไอ้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันเพิ่มมูลค่าทำให้ดูอาหารมันดูน่ารับประทานคุณผู้ชมก็อย่าขี้เกียจ ให้มันกระเด็นกระเด็นอุ้ยเหมือนตั้งใจใส่ หยอดไปแถวนี้หน่อย ลืมไปนะคะ จักหยดสองหยด chili oil น่ารับประทาน พาสลีย์ เหมือนเรียนไปจบสถาบันจากประเทศหรูๆแถบยุโรปมาเปล่าเลยนะคะเดียนกระมัวแถวๆนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะโอ้โอ้โอ้ perfect
มาทำอาหารทานกันในครอบครัวได้ความรู้ทวนทั่วสูตรอาหารไทย เสน่ห์ปลายจวัก ยิ่งศักดิ์เขาจัดไป แม้จะอยู่ไหน ไกลจนสุดตาอยู่ที่ไหนในโลกลา จะไกลก็เหมือนใกล้ อาหารของไทยคนนิยมทั่วโลกา Yingsak Food Variety รายการดีมีเนื้อหามีกลเม็ดเด็ดแปลกตา ยิ่งศักดิ์เขามา